ทั้งคุณอุแล้วก็อาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะพูดถึงเรื่องเสน่ห์ปลายจวักพูดถึงเรื่องเสน่ห์ปลายลิ้นที่คุณอุว่านะคะว่าสองส่วนนี้ต้องผสมกันให้กลมกลืนเพื่อทำให้ชีวิตรักเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น
ครับ
ไม่ทราบช่วงนี้อาจารย์พันศักดิ์กับคุณหมอพนมทวนคิดว่าพอไหมคะเอาแค่เสน่ห์ปลายจวักเสน่ห์ที่ลิ้นเนี่ย
เนื่องจากเป็นวาระใช่ไหมครับเรายิ่งโอกาสจริงๆผมมองว่าวาระหรือไม่วาระไม่จำเป็นเท่ากับความรู้สึกที่ดีๆที่มีกัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้ามีวาระด้วยเนี่ยเราอาจจะมี option เสริมมีเหมือนแบบช่วงพิเศษช่วงโปรโมชั่นใช่ไหมฮะ
โอ้ยงั้นเหรออ๋อ
น่ารักเล่นๆเนี่ยฮะสมมติปีใหม่หาอะไรให้แฟนไม่ได้ก็ไปเอาโบสักอันหนึ่งอย่างอาจารย์ว่าถูกๆผูกกับคอตัวเองก็ได้
อ๋อ
ให้แฟนได้เลย
เอาแขวนคอตายไปเลย
ก็ดูก่อนแล้วแต่หน้าตาไงฮะถ้าหน้าตาที่เหมาะกับแฟนคุณเปลี่ยนใหม่ก็เอาไปแขวนลอกเลย
แล้ว อ๋อ
ของขวัญแต่ถ้าปุ๊บเนี่ยฮะนี่คือการผมว่ามันเป็นการมองให้ชีวิตเรามีอะไรที่สนุกแล้วก็มีอะไรที่เปลี่ยนให้มันมีสีสันมากขึ้นฮะ
ค่ะ
ครับ
เพราะผมมองว่ามันเป็นเหมือนลูกเล่นแห่งรักผมเรียกอย่างนี้ดีกว่า
อุ๊ยเก๋เนาะคำนี้
ลูกเล่นแห่งรัก
ลูกเล่นแห่งรัก
โดนทันตาเห็น
ไอ้ผมชอบไอ้ผูกโบนะฮะเดี๋ยวผมจะไปคิดผูกโบ
ก็จดไปใช้ ของคุณน่าจะผูกคอซองนะ
ของคุณ
คุณหมอพันศักดิ์เหรอครับ
ครับ
มี option พิเศษอะไรไหมคะ
ผมนั่งมองว่าช่วงปีใหม่เนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ทุกคนเนี่ยนะครับหลบหลีกจากงานประจำนะครับ option ชีวิตก็คืออยู่กันสองคนซะบ้าง ถ้ามีลูกก็หนีลูกไปบ้าง
อ๋อ
ให้ลูกมันรู้ว่าขาดพ่อแม่แล้วเธอจะรู้สึก
เออ
อันนี้พูดเรื่องตัวเองบ้างคะคุณหมอ
ไม่ใช่ครับไปพูดทั่วๆไปครับ
ค่ะ
ค่ะ
นะสำหรับ
ว่าจะเป็นพ่อแม่รู้สึกกันสิคะ
ทีนี้ คุณพ่อคุณแม่ก็จะได้อยู่ด้วยกัน หรืออย่างเนี้ยอย่างคุณอู้โสดๆเนี่ยก็อยู่คนเดียวนั่งคิดว่าปีนี้มันมีใครมาจีบเรากี่คนอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ
ตายแล้ว10 นิ้วไม่พอ
แล้วเราจะโทรบอกคนไหนดีนะเราตัวเองเรามีความสุขเองครับหมายความว่าช่วงปีใหม่เนี่ยผมมองใน
ค่ะ
คุณหมอพนมทวนอาจจะเห็นด้วยว่าเวลาคนเราทำงานทั้งปีเนี่ยมันเครียดครับ
ใช่ใช่
มันเครียดเวลาคนเครียดเนี่ยคนไม่เข้าใจหรอกคิดว่าเครียดจิตใจบางทีทำงานหนักๆนี่มันก็เครียดมันเป็น physical stress
ใช่
โอ
เครียดทางด้านร่างกายเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาตอนนี้เขาเรียกว่า
้
fight ครับแปลว่าต่อสู้นะเดี๋ยวนี้ต้องพูดอังกฤษคำไทยคำเนี่ยไม่ทันสมัยเนี่ยนะเพราะฉะนั้นพอถึงปลายปีต้อง
อืม
flight ครับต้องบินไปบ้าง
อ๋อ
นะบินออกไปบ้างมันก็จะเกิดความรู้สึกที่ดีๆมีความรักนะครับพอถึงปลายปีนะคุณฮาร์ท จะได้ไม่ต้องทิ่มแทงแล้วก็ทอดทิ้ง
อ๋อ
คราวนี้ทิ่มแทงที่อันนี้มันเป็นทิ่มแทงทำร้ายจิตใจเพราะพูดไม่เพราะครับเพราะฉะนั้นปลายปีนี่ไม่ทอดทิ้งและพูดเพราะๆ
อ๋อ อ๋อ นะฮะเรียกว่า
คมซะ
ปิยวาจานี่นะนี่สำคัญมาก
ใช่
อาจารย์ว่านะเมื่อกี้อย่างที่คุณหมอบอกว่าต้องเอาโบมาผูก
อืม
อาจารย์ก็คิดว่าคงต้องปรุงแต่งอาหารให้มันผิดไปจากเดิม
อืม
นะ
ยังเข้าคอนเซ็ปต์นะคะ
อย่าง ใช่ยังคงต้องมีแม้กระทั่งถ้าอย่างคุณหมอนี่ผูกโบนี่อย่างดีก็ผูกได้ทีเดียวนะแต่กับข้าวของอาจารย์ยิ่งศักดิ์วันละ3
คีปคอนเซ็ปต์
มื้อนะ
อันนี้
อ๋อ
โอกาสที่จะใส่ลูกเล่นลงไปบนจานได้วันละ3 ทีเนี่ย เผลอๆก่อนนอนมี supper กับข้าวต้มอีก
โอ้ หมดแรงแย่
เพราะฉะนั้นอาจารย์คิดว่าอาหารนะครับที่เราจะปฏิบัติกับคนที่เรารักจะต้องเป็นมื้อที่พิเศษต้องแอบใส่โน่นใส่นี่ต้องมีลูกเล่นดุกดิกตลอดเวลาสนุก
ผมมองว่าผู้หญิงเนี่ยยังไงก็อยากจะมีใครสักคนที่ดูแลที่ความเป็นพิเศษ ยิ่งอย่างช่วงวาระที่เป็นวันพิเศษพิเศษอย่างเงี้ยฮะบางทีอาจจะต้องถามตัวเองว่าถ้าเราได้แสดงความพิเศษหรือได้ตระหนักถึงความสำคัญเพราะบางทีอยู่ใกล้ตัวเราเนี่ยฮะบางทีเราลืมเรามองมันอย่างที่อาจารย์มาสักปุ๊บผมเห็นด้วยเลย
อืม ครับ
แล้วบางมื้อเราก็ต้องปรุงแต่งให้มีความพิเศษให้น่าอร่อยอร่อยขึ้น
อืม
เพราะนี่คือการแคร์หรือการเอาใจใส่กัน
แล้วมันสำคัญมากนะคุณหมอพนมทวนขอโทษทีที่นะพอดีพอพูดเสร็จแล้วนึกได้ครับ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวจะลืมผู้หญิงเนี่ยถ้าไม่ดูแลผู้ชายนะจะต้องอยู่เป็นม่ายนะ ใช่ไหมว่าผู้ชายตายก่อนผู้หญิง7 ปี
ใช่
ฮะ
ผู้ชายตายโดยอายุไขเฉลี่ย
ผู้ชายจะอายุสั้น
โดยอายุเฉลี่ย
เนี่ยตายก่อนผู้หญิง7 ปีครับ
อ่า
เหรอฮะ
ไม่ว่าเป็นโรคหัวใจขาดเลือดไปเลี้ยงโรคความดันโลหิตสูงโรคเส้นเลือดในสมองแตกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดผู้หญิงดูแลผู้ชายด้วยความรักก็จะอยู่ด้วยความยั่งยืนคือว่าถ้าอาหารการกินนะฮะอยากจะยิ่งสารนะให้กินอาหารที่ไขมันน้อยหน่อยให้กินอาหารที่ปรุงด้วยความรักกินพอประมาณกินไม่มากนักเนี่ยผู้ชายจะอายุยืนแต่ถ้าเกิดวันนี้มาให้เบียร์ขาหมูหมั่นโถ นะครับไส้กรอกนะฮะกินอย่างนี้ทุกวันว่าไม่นานแกก็กลิ้งตาย
แต่ขออร่อยด้วยนะ
ก็จะได้หาใหม่ได้ไง
อร่อยนี่ผสมผสมไปอีกไง
แต่อีกทีนึงง่ายกว่าค่ะคบเด็กค่ะคบเด็ก
อ่า
แม่นี่คุณช่อผกาผมกำลังจะบอกเลยว่าเนี่ยต่อไปเราอาจจะต้องเปลี่ยนสูตรนะเขาบอกว่าผู้หญิงนี่เวลาจะแต่งงานผู้ชายนะครับ
ตายยาก
สูตรเก่าเขาบอกผู้ชายต้องอายุมากกว่ากัน7 ปี
ก็ตายก่อน14 ปีสิคะ
ไอ้นั่นยังคำนวณต่อมันกันอีกเคยมีใครผมจำไม่ได้แล้วเคยบอกว่าเวลาจะมีอายุผู้หญิงที่เหมาะที่จะอยู่ด้วยนะแค่อายุผู้ชายหารด้วย2บวกด้วย 7หารด้วย2บวก7
หืม หารด้วยสองบน
ผู้ชายอายุ 50
สมมติผู้ชายอายุ50หารด้วย 2ก็
หารสอง
ยี่ห้า
25บวกด้วย 7ก็เป็น
25
32
ค่ะอ๋อนั่น
32
อ๋อ
คืออายุแฟน
เอา
โอ้แบบนี้ยิ่งผมยิ่งว่าตายห่างกันเยอะเลยเพราะฉะนั้นต่อไปต้องแนะนำงี้ครับถ้าผู้หญิงอยากจะผู้หญิงใช่ไหมคุณช่อผกาเวลารักกับใครบอกว่าขอให้เราอยู่ด้วยกันขอให้ตายไปพร้อมๆกันจำไว้นะครับดูรุ่นน้องอีก7
อายุเรา
ปีข้างหน้านะครับ
ตายแล้วดิฉันหาเด็กอายุ 17
อาจารย์คะ